แต่มันกระตุกนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่องอครับ
เหรอ
ใช่ครับ
อ่ะเราไม่โดนต่อยไง
งออยากล่วงอ่ะ
ได้หมดฮะ
อ๋อ อยากถามว่างอมีอาวุธไหมแค่นั้นแหละ
อืมไม่มี
อืมใช่เปล่า
เฮ้ย
ใช่
งั้นขอดูหน่อยละกัน
ไม่มี
อ่ะมันต่อยได้ไงตรงเนี้ย
มันต่อยได้
แล้วมันไม่เอาอ่ะทำไมมันไม่เอา
นั่นดิ
อ๋อเฮ้ยแม่งทีเผลอ <laughs> ไอ้ง้อ ตำรวจมา ตรงนี้มันคือที่อะไรอะแฟม
มาสุดท้าย ว่าเงาเอาล่วงเสียแล้ว
<laughs> เงาะบูด
บอกแล้วผมไม่มีอาวุธ
อ๋อผมก็ไม่มีเหมือนกันผมก็มีหมัดน่ะหมัดผมเหล็กด้วย
<laughs> ซูเปอร์ฮีโร่ เยี่ยเยี่ยวใส่ โอ้โห มันคือที่อะไรวะแฟมตรงเนี้ย
โปรเซส อาชีพไว้ใช่ปะปล่อยเลย
อัดอยู่